สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ในวันนี้วันพระนะคะ ซึ่งเป็นวันออกพรรษานะคะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ ช่องมณี channel ในขณะนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเข้ามาตามตัวเลขนะคะของ ปู่อนุชิตนะคะ ซึ่งแอดมินีก็ตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกงวดอยู่แล้วนะคะ ก็ตัวเลขก็มีผิดบ้างเข้าบ้างนะคะ งวดเมื่อกี้พลาดไปนะคะ ก็มาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลานะคะ 2565 นะคะ มาตามให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะคะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ค่ะที่นี่ก็ลมแรงมากเลยนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วมั้งนะคะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะศาลนะคะที่ปู่อนุชิตสร้างนะคะ แล้วก็องค์ปู่พญานาคนะคะ แล้วก็จะอัญเชิญนะคะหลวงปู่สวงนะคะ มาประดิษฐานนะคะ ไว้ ตรงนี้นะคะศาลตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่ข้างล่างอยู่ใต้ร่มโพธิ์นะคะ ค่ะ รูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะ ก็จะมา อัญเชิญนะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ มาดูตัวเลขนะคะที่ร่าง หลวงปู่สวงนะคะ ประทับร่างปู่อนุชิตนะคะ ปู่อนุชิตนะคะก็คือ เป็นร่างนะคะที่หลวงปู่สวงนะคะ ประทับอีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ได้เขียนให้นะคะ731ให้ท่านผู้ชมนะคะดูดีๆนะคะ แล้วก็ ช่วยดูด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ ปู่ก็จะให้เป็นปริศนานะคะ ก็เคยให้เข้ามาหลายๆงวดอยู่นะคะ แต่ว่างวดเมื่อกี้พลาดนะคะ1งวดเลยนะคะ ก็เขียนให้ท่านผู้ชมนะคะ ใหม่นะคะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ มาได้เขียนวันที่นะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ฟัง เสียงที่แอดมินพูดนะคะ งวดนี้ก็คืองวดวันที่ 16 ตุลา 2565 นะคะ 73198 แล้วก็ 42 ตรงนี้ก็คือ 643 643 นะคะ3ตัวมี2หาง2ประตู2ตัวมี2หาง2ประตูเหมือนกันนะคะ แต่ว่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ดูไม่ออกนะคะ อันนี้รู้อยู่แต่ว่าเป็นเลข2เป็นเลข2นะคะ ตรงนี้ ขูดขูดเขียนเขียนนะคะ ก็ ให้เรามาดูมาตีนะคะ ตีปริศนา ให้ออกตีให้ได้นะคะ ถ้าตีได้ก็ถูกนะคะ อันในวงกลมนี้ก็แสดงว่าปู่ ก็คือ เหยียบไว้อะค่ะท่านผู้ชม ถ้าเป็นภาษาเขมรก็เขาเรียกว่าปังการให้แล้วนะคะ แอดจะแปลเป็นภาษาไทยไม่เป็นนะคะ เลขอาจจะอยู่ในนี้นะคะ ภายในนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะแอดนี่คิดว่านะคะ ก็ถ้าชอบตัวไหนก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอานะคะเนาะ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมา ไม่รู้ว่าตัวไหนจะออกแอดนี่ก็ไม่รู้นะคะ ก็อาศัยว่า ให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมด้วยกันนะคะ ดูเป็นแนวทาง นะคะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ช่างนะคะ ก็อยู่หลายเดือนแล้วนะคะ มาวาดรูป เป็นช่างศิลป์นะคะ มาวาดรูป ที่ตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ โอ้ ต้องใช้จิตวิทยาอย่างแรงอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็จะ เข้าหน้าหนาวนะคะแอดนีคิดว่านะคะ ออกพรรษาแล้วข้าวก็จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ บางที่นะคะ แต่ข้าวของปู่อนุชิตนะคะยัง ไม่ ออกรวงนะคะกำลังตั้งท้องนะคะ กำลังจะแตก นะคะ ตรงนี้นะคะก็สวยงามนะคะ ปีนี้นะคะ ข้าวสวยนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์เรานะคะ น้ำท่วมนะคะ เป็นบาง แห่งบางที่นะคะ ส่วนมากก็จะท่วมกันทั้งนั้นเลยนะคะ สัญจร ไปมาก็ยากลำบากนะคะ สระตรงนี้ก็จนล้นนะคะ ค่ะ ที่ตำหนักของปู่นะคะ ก็มีคนเข้าออกนะคะ ไปมาไปมาประจำนะคะ ตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ เพราะว่าปู่ นะคะ ก็เป็น ร่างอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ดูแลคนเจ็บป่วยนะคะ ไม่สบายนะคะ มาหาปู่อนุชิตนะคะ บ้านยางนะคะ ถ้าเอ็ดนี่จะไม่ผิดนะคะ บ้านยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตำบลนี้จำไม่ได้นะคะ ตำบลนี้จำตำบลไม่ได้นะคะ บ้านยางหรือบ้านสวายนะ บ้านสวายมั้งคะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าท่านใดอยากมาก็สอบถามนะคะได้นะคะ ตำหนักตรงนี้นะคะ ก็เสร็จ เรียบร้อย รอแต่องค์หลวงปู่สวงนะคะ มา ประดิษฐานไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ใต้ร่มโพธิ์ ค่ะตัวเลขนะคะของปู่ให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูกันชัดๆดูกันนานๆเลยนะคะ เอาไปเป็นแนวทางได้เด้อนะคะส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าแอดนีก็ไม่รู้นะคะ ทุกที่ที่ไปตามหานะคะก็จะมีเข้าบ้างไม่ถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะบางท่านก็คอมเมนต์มาว่าพูดมากนะคะ <laughs> แอดนีก็ขออภัยเด้อถ้าพูดมากนะคะก็ต้องพูดบ้างแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าไม่พูดเลยก็ไม่รู้เรื่องอีกนะคะ ค่ะตอนนี้ก็มีเครื่องเสียงนะคะไกลๆนะคะเพราะว่าเป็นงานบุญ ออกพรรษานะคะ ทุกบ้านทุกที่นะคะจะทำบุญตักบาตรเมื่อเช้านะคะตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ ก็มาหางานทำต่อนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ต้นโพกับต้นไทรนะคะขึ้นโอบกันนะคะ อายุประมาณ6 ปี 5 ปี 6 ปีประมาณนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เคยเห็นตัวเลขตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นตัวเลขตรงนี้ก็ถูกด้วยเข้าด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่ อยู่ตรงต้นโพ ตอนแรกก็ที่แอดนีรู้จักปู่นะคะก็ประมาณ2 ปีมาแล้วนะคะ ต้นโพต้นนี้นะคะต้นไทรก็ให้โชคให้ลาภหลายคนอยู่นะคะ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่ ปกติแล้วเขาบอกว่าต้นโพกับต้นไทรนี้เขาไม่ให้ปลูก ในบ้านนะคะเขาจะให้ไปปลูกส่วนมากก็เห็นตามวัดตามวา นะคะตามวัดวาอารามนะคะ แต่ อันนี้แปลกนะคะขึ้นนะคะ ตรงนี้เลยไม่ได้ปลูกนะคะปู่บอกว่าไม่ได้ปลูกไม่ ขึ้นมาเองนะคะต้นไทรกับต้นโพนะคะขึ้นมาเองขึ้นโอบกันนะคะ ถ้าปลูกไว้ในบ้านบาง ที่นะคะก็จะเจ้าของบ้านก็จะไม่สบายนะคะแต่อันนี้ไม่มีใครเป็นไรนะคะท่านผู้ชม แสดงว่าเขาอยากขึ้นนะคะอยากเกิดที่นี่มั้งนะคะ นะคะรถนะคะนนนะคะ มาหาปู่ ค่ะเดี๋ยวแอดมินีก็จะดูตัวเลขนะคะที่ต้นโพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูว่าจะมีตัวเลขขึ้นมาให้เห็นชัดๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าวันนี้วันพระนะคะ ถ้าขึ้นมาแอดมินีก็จะถ่ายลงคลิปให้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชมนะคะถ้าไม่เห็นตัวเลขแอดมินีก็จะไม่ถ่ายนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ รับชมนะคะแล้วนะคะขอให้ โชคดีรวยๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะคะ ทำมาค้าขายขอให้สำเร็จสำเร็จนะคะเดี๋ยวแอดนีขอไปส่งดูตัวเลขก่อนนะคะที่ต้นโพก่อนเนาะ ค่ะถ้าเห็นยังไงก็จะถ่ายลงให้ท่านผู้ชมดูด้วยกันเลยนะคะค่ะแอดนีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะคะ ไปก่อนนะคะใน คลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ